ยังเล่นเศษไหมอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะ เอาวางไว้เพื่อว่าเวลาทำคลิปใน TikTok มันจะได้ไม่ผิดกฎแค่นั้นเองนะคะ <laughs> ผิดกฎเดี๋ยวช่องปลิว ก็ยังเล่นอยู่กับกระเป๋าเศษไหม มีคอมเมนต์แบบว่าป้าไม่เริ่มถักตั้งแต่ต้นเลยเหรอคะ จนเสร็จเลยเหรอคะ คือถ้าทำตั้งแต่ต้นจนเสร็จเลยอ่ะ มันจะนานมากเลย เพราะว่าป้าใช้เวลานานอ่ะ วันสองวันป้าถักแล้วป้าก็พัก ไปเล่นอย่างอื่น ว่างป้าก็มานั่งถักต่ออะไรอย่างเงี้ย มันใช้เวลาเยอะ อันนี้ ก็จะเป็นกระเป๋าเศษไหมเหมือนเดิมนะคะสำหรับมือใหม่ที่มาดูนะ ป้าทำคลิปก้นกระเป๋าไว้แล้วนะคะ ก้นกระเป๋าน่ะป้าเขียนแพทให้มีทั้งแบบทรงกลม ทรงรีอันนี้นะคะ คลิปทรงรีก็มีคำอธิบายแล้วเรียบร้อยนะ เลื่อน ลงไปดูคลิปล่างๆก่อนนะคะสำหรับใครจะถักนะ แล้วก็ถ้ามันยากสำหรับมือใหม่นะคะ ให้ใช้วิธีถักเป็นก้นกระเป๋าแบบ ขึ้นเป็นโซ่ขึ้นเป็นโซ่ให้ทำก้นกระเป๋าสี่เหลี่ยม ขึ้นเป็นโซ่แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ลงที่ x ที่2นะแล้วก็ถักกลับไปกลับมา พอสุดแถวก็โซ่หนึ่งแล้วก็ลง คือทำก้นกระเป๋าสี่เหลี่ยมธรรมดาให้เป็นแผ่นก่อนนะคะ แล้วก็พอรอบสุดท้ายอ่ะก็เพิ่มตรงมุมเข้าไปสัก 2x ถึง 3x นะคะ เป็น V จะเป็น V หรือเป็น W อ่ะก็คือลงที่หลักเดียวกัน3หลัก3หลัก 4มุม เพื่อที่ว่าเวลาเราหยุดเพิ่มแล้วอ่ะ กระเป๋ามันจะได้ก้นไม่งอเข้า มันจะได้ค่อยๆตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้มันเป็นลายพื้นฐานไง ถ้ามาทำเป็นคลิปแบบยาวๆ จะบอกว่าในช่องป้าน่ะ มีแต่เซียนๆทั้งนั้นเด้อ <laughs> มีแต่ชั่วโมงบินสูงๆกันทั้งนั้น มันจะเป็นการเอาสอนจระเข้ว่ายน้ำไปซะเปล่าๆนะ ทีนี้ อันนี้จะมาบอกวิธีที่จะทำให้ตัวลายเนี่ยมันไม่เบี้ยวนะคะ เพราะว่าที่ถักมาส่วนใหญ่ลายมันก็จะเอียงเอียงเอียงไปเรื่อยๆ แล้วป้าก็เลยต้องเขียนแพทให้มันแบบในแพทเอียง แต่พอถักออกมาแล้วมันจะไม่เอียงนะคะ คือใช้แพทเทิร์นในการแก้ใช่ไหม แต่อันนี้จะแก้ที่วิธีถักเลยนะคะ ช่วงเปลี่ยนสีเราก็จะเปลี่ยนง่ายๆนะ สำหรับเรื่องไหม เราสามารถใช้ได้ตามที่ตัวเองชอบนะ ที่ป้าใช้ไหมพรมเพราะว่าป้ามีเศษไหมเยอะแค่นั้นเอง อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเศษไหมด้วยนะคะ แต่ใครจะถักเป็นตัวแบบสีพื้นแล้วก็เป็นลายต่างหากสองสีอย่างนี้ก็ได้นะ ใช้วิธีถักแบบ กระเป๋าวายูนะคะ ถักแค่สองสีใช่ไหม สีพื้นสีหนึ่งแล้วก็สีลายสีหนึ่ง เวลาถักสีลายสีพื้นก็ดามข้างใน เวลาถักสีพื้นสีลายก็ดามอยู่ข้างใน แบบนั้นก็ได้นะคะง่ายๆ พอจะเปลี่ยนลายก็เปลี่ยนสีขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ แล้วสีที่เปลี่ยนมันก็จะดามอยู่ข้างในนะคะ ที่ป้าดามเชือกฟางเพราะว่าให้มันแข็งแค่นั้นเอง ถ้าเราไปถักใช้เองไม่ต้องดามก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนสีลงไป ทีนี้ปกติที่เราถักเราก็จะลงที่หลักใช่ไหมคะ ตัวหลักมันก็จะมีสองเส้นด้านบนเนี่ย เหมือนเป็นโซ่อย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะลงตรงที่ตัวหลักนี่แหละ แต่ว่าพอลงที่ตัวหลักนะคะ พอเสร็จแล้วอะตัวลายมันก็เบี้ยว เพราะฉะนั้นป้าก็ไป หาวิธีแทงนี่แหละ ให้แทงตรงนี้แล้วมันจะไม่เบี้ยวนะคะ มันจะเหมือนกระเป๋า เชือกล่มที่ป้าถักไปอยู่ในคลิปเนี่ย ลึกๆลงไปนั่นแหละ ลงแบบนั้นเลยนะคะ ลงไปตรงตัว V ตรงนี้มันจะเป็นตัว V ใช่ไหม แทงลงระหว่างกลางเลยให้มันทะลุแทงลักษณะเบี้ยวๆแบบนี้นะคะ แทงเฉียงๆเข้ามาหาตัวแบบนี้ เพราะว่าถ้าแทงตรงเหมือนมันจะไปติดเส้นอะไรข้างล่างอีกเส้นหนึ่ง นี่นะคะ แทงแบบนี้ ก็เบี้ยวไปตั้งหลายหลายใบกว่าจะคิดออก <laughs> แต่ว่า ทุกใบที่ถักมาก็ไปแก้ที่แพทให้แล้วนะ ก็คือในแพทถ้ามองในแพทจะเบี้ยว แต่พอถักมาจะไม่เบี้ยวนะ ก็จะได้เป็นรูปร่างตามในแพทนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้แก้มันจะแทงยากหน่อยนะทุกคน เพราะมันจะไปติดเส้นข้างหลังอ่ะ มันจะไปติดเส้นข้างหลัง ต้องแทงเบี้ยวๆเหมือนป้าว่านั่นแหละ แทงเข็มเบี้ยวๆเข้าหาตัวเองแบบเนี้ย เนี่ยแทงเข้ามาอย่างเงี้ย นี่ ครบหรือยัง อีกหลักหนึ่งอีกหลักหนึ่ง อีกหลักหนึ่งนี่นะคะ มันจะเป็นตัว V แบบนี้ใช่ไหม เราแทง ให้มันเฉียงเฉียง ลงไป มันจะแทงยากแล้วก็จะใช้แทงตรงนี้ตรงกลางหลักเนี่ยเฉพาะตรงที่เราจะทำลายนะคะ ส่วนตัวพื้นกระเป๋าก็แทงปกติไปเลย เพราะว่าไม่ถ้าเปลี่ยนทั้งหมดอ่ะมันจะยากเกินไปนะ แต่ถ้าใช้เชือกฟอกถักมันจะถักง่ายกว่านะ เชือกฟอกเขาเส้นกลมๆไง แล้วมันจะมีช่องมีรู แต่ว่าไหมพรมอ่ะมันติดกันเป็นพืดไปหมดเลย คือเนื้อเขาละเอียดแล้วยิ่งเราถักแน่นอ่ะ มันจะติดกันเป็นพืดไม่มีช่องให้แทงไง แต่ถ้าเป็นเชือกล่มหรือเชือกฟอกอ่ะ เส้นเขาจะกลมๆ แล้วมันจะมีช่องห่างๆ มันจะแทงง่ายกว่ากันนะคะ นี่ พอเสร็จเป็นตัวลายได้ตัวลายเสร็จแล้วก็ถักลงที่ด้านบนของหลักเหมือนเดิมปกตินะคะ เนี่ยก็ลงตรงด้านบนของหลักตรงนี้แหละปกติเลย นี่ ก็จะได้ลายที่ไม่เบี้ยวนะคะ ไม่เบี้ยวตรงแล้ว <laughs> ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ารูปหัวใจนะคะ ก็จะมีหัวใจลูกเล็กแล้วก็หัวใจลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ แบบนี้ก็คือเพิ่มลวดลายให้กับกระเป๋าเศษไหมแค่นั้นเองนะคะ ถ้าอยากวันไหนอยากแบบ เปรี้ยวๆหน่อยก็เอาด้านนี้ออกใช่ไหม ถ้าแบบวันไหนเรียบๆร้อยๆก็เอาด้านนี้ออก <laughs> ประมาณนี้ค่ะ